จากกรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้ไปโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ตอบคำถามในการอภิปรายงบประมาณเกี่ยวกับประเด็นของนายทักษิณชินวัตรที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภายนอกเรือนจำและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังกรมราชทัณฑ์ ออกใบข่าวนะคะเป็นการชี้แจงในประเด็นเรื่องของการรักษาตัวเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัน และยังอยู่ระหว่างการดำเนินการว่าการดำเนินการดังกล่าวค่ะเป็นไปตามแนวทางการบริหารราชการที่ต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับในการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพตลอดจนหลักสิทธิมนุษยชนจึงต้องใช้เวลาในการพิจารณาข้อมูลประกอบการตัดสินใจอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายควบคู่กับการคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ สำหรับกรณีของการนำผู้ต้องขังออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำนะคะกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดโดยแม้ว่าผู้ต้องขังจะรักษาตัวภายนอกเรือนจำแต่ยังต้องปฏิบัติตัวตามกฎและก็ระเบียบของกรมราชทัณฑ์อย่างเคร่งครัด เช่นนะคะเป็นไปตามเช่นเดียวกับผู้ต้องขังในเรือนจำหากจะกระทำการอะไรเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ไม่มีอภิสิทธิ์แต่อย่างใดซึ่งการปฏิบัติตัวของผู้ต้องขังที่ออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลภายนอกจึงไม่แตกต่างกับการควบคุมอยู่ภายในเรือนจำค่ะ